สวัสดีครับทุกท่าน พบกับบอมโฟกัสในงาน นิว ไลฟ์ เวิลด์ไวด์ Director Training ครั้งที่ 12 จัดวันที่ 20 วันที่ 11 ธันวาคม 2557 นี้นะครับ ณ สถานที่โรงแรมศรีดารีสอร์ทจังหวัดนครนายก วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาสัมภาษณ์กับบุคคลที่เข้ามาในงานนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ยอดเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ ได้อะไรที่แบบ
ไปไหนแล้วล่ะพี่เพน
ใหม่ๆยิ่งใหญ่ ผู้นำ
สุดยอดครับผม
ยอดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับแล้ววันนี้หลังจากจบบรรยากาศวันแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ บรรยายไม่ได้อะเนาะมันล้ำค่ามันหาได้ยาก ถ้าใครไม่มางานวันนี้เสียใจค่ะ เสียใจ
เสียใจแน่นอนใช่ไหมครับ
เสียใจแน่นอนค่ะ
นี้จบงานวันที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าปลื้มใจที่ ได้มานิวไลท์อ่ะ มานี่ครั้งแรกเลยที่มา เพราะว่า เราก็อายุมากแล้วใช่ไหมแต่คิดว่าพอดูน้องเขาเชิญชวนมาดู หลายก็หลายคนเลยยิ่งเชื่อเลยเข้ามาเลย
สุดยอดมากๆ
และจะให้ ลูกๆหลานๆตามเข้ามาด้วย
สุดยอดมากๆครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้หลังจากจบบรรยากาศงานของวันที่หนึ่งมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างมากครับ ก็อันหนึ่งก็คือได้เรียนรู้ว่า ได้ พลังของความคิดในแง่บวกนะครับ พลังของการมีจินตนาการ แล้วก็เรื่องของการพลังของคำพูดนะครับ ก็ได้หลายอย่าง
สุดยอดเลยครับแล้วครั้งหน้านี่คิดว่าจะพาลูกทีมเข้ามา
ครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
ให้เห็นบรรยากาศอีกไหมฮะ
ก็ภายใน 31 มีนาคมนะครับ ผมจะพาลูกทีมมางาน DR Training ครับ
สุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณนะคัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ครับบรรยากาศงานวันที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่ได้มางานนี้รู้สึกเสียใจค่ะ
แล้วครั้งหน้าคิดว่าจะพาลูกทีมเข้ามาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกไหมครับ
มาค่ะ แล้วก็จะกลับมาอีกค่ะ
ครับสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ ก็หลังจากจบบรรยากาศวันที่หนึ่งมาแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ยังไงอะความรู้สึก กรรมการแน่นอนคือฝึกให้เรามีความแบบอะไรอะ เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็การทำ คือแบบ อะไรอะที่เราไม่ค่อยได้มาอบรมเท่าไหร่มาแล้วก็ชอบก็อยากมาอีก
นี้นับว่าเป็นการมาครั้งแรกเลยไหมฮะ
ไม่ใช่ครั้งแรกอะแต่แบบไม่เคยได้แบบว่า
ไม่เคยได้ออกไปพูดข้างหน้า
<laughs> ใช่ไม่เคยได้พูดข้างหน้าแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำตัวนี้เต็มที่ด้วยแต่ว่าที่ติดพันนี่เพราะว่าสินค้าเขาดี ทำแล้วก็ชอบก็เลยก็อยากจะทำเต็มที่ปีต่อๆไปก็จะแบบ คิดว่าจะทำมากขึ้น
แล้วก็อาจจะพาลูกทีมเข้ามาเห็นบรรยากาศนี้ด้วยใช่ไหมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับจบบรรยากาศวันที่1มาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานนี้
ปลาปลื้มดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมา
ครับแล้วเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ ครับแล้วอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยพี่คิดว่าจะพาลูกทีมเข้ามาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ได้ไหมครับ
มาค่ะ มาแน่นอนค่ะ
ครับสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ รบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับก็เมื่อเช้านี้เราเจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้หลังจากจบบรรยากาศวันที่1ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ได้อะไรสิ่งหลายๆอย่างที่มาในงานนี้นะคะ ก็จะเอาไปพัฒนาแล้วก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
นับได้ว่ามาครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
อีก3 เดือนเนี่ยจะพาลูกทีมเข้ามาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ด้วยไหมครับ
อ๋อ น่าจะมาค่ะ
ครับสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็หลังจากจบบรรยากาศงานวันที่1ไปแล้วเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าได้ วันที่ 1คือวัน
ก็วันนี้แหละฮะ
อ๋อก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่ว่าได้มางาน DR Training วันนี้ เพราะว่าพี่จะตั้งใจว่าจะทำให้ได้ Diamond ภายในเดือนนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็คิดว่าครั้งหน้าจะพาลูกทีมเข้ามาให้เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็กะแล้วว่าเดี๋ยวจะพามาเที่ยวหน้านี่จะพามาสักหนึ่งคันรถตู้
โอ้โหหนึ่งคันรถตู้เลยสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะ
ครับเดี๋ยวรบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ก็วันนี้จบบรรยากาศวันที่1มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้ามากขึ้น แล้วก็เชื่อมั่นมากขึ้น นี่แม่ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
เป็นผู้แนะนำค่ะ และเราก็จะ พยายามนำทีม ลูกทีม ทั้ง upline และ downline ไปให้ถึง Super Rainbow ให้ได้ค่ะ
ครับสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณแม่เลยครับ
ค่ะ
ก็ วันนี้นะครับหลังจากจบบรรยากาศของวันที่1ของงาน New Life ไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับคุณแม่
ก็ประทับใจ กับวิทยากรกับ กิจกรรมทุกอย่างที่ผ่านมาประทับใจทุกอย่างเลย
ครับตั้งแต่เช้าจนถึง
ค่ะ
4 ทุ่มเลยใช่ไหมครับแล้วคิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะพาลูกทีมเข้ามาเพิ่มอีกไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะพามาแน่นอน
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับวันนี้หลังจากจบบรรยากาศวันที่1ไปแล้วเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห พลังมหาศาลค่ะ
ครับแล้วพี่มาครั้งแรกด้วยไหมครับงานนี้
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่2แล้วใช่ไหมครับแล้วครั้งหน้าเนี่ยพี่คิดว่าจะพาลูกทีมเข้ามาที่งานนี้เห็นบรรยากาศความตื่นเต้นนี้ด้วยเนี่ยอีกประมาณอีกกี่คนครับ
วันนี้พามาด้วย3คนนะคะ แล้วจะเอาอีก3คนนะไปแตก3ค่ะ
เป็น9 นะครับโอ้โห10นะครับโอ้สุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
9คน 10
สัมภาษณ์วันนี้นะครับจบบรรยากาศของวันที่1งาน New Life แล้วเนี่ยคุณป้าเนี่ยรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้รู้สึกว่าดีมากเลย ที่ว่าได้มา เห็นเพื่อนฝูงเยอะๆ ที่ว่าต้องทำได้แน่นอนงานนี้ต้องให้ผ่าน
แล้วนี้เท่ากับเป็นมากลายเป็น มาครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
มาครั้งแรกเลย มาแล้วก็รู้สึกว่าดีมากภูมิใจ
รู้สึกอยากจะชวนใคร ให้มาอีกไหมฮะครั้งหน้าต่อไป
ก็อยากจะชวนเพื่อนมาอีกรอบหน้า
สุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
จ้า
สัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับจบบรรยากาศของวันที่1ไปแล้วเนี่ยคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีอ่ะ ก็ ว่าไงนะ <laughs> ว่าไง
ตื่นเต้นไหมยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยคิดว่ากลับไปนี่ก็ จะดีขึ้นจะทำตัวดีขึ้นจะฝึกไข่ดีขึ้นนะคะ
นี่ถ้ากลับมาครั้งแรกเลยไหมครับบรรยากาศงานนี้
อ๋อ มาสองสามครั้งแล้ว
ครับแล้วครั้งหน้านี่อยากจะชวนใครให้มาเห็นบรรยากาศแบบเราด้วยอีกไหมฮะ
ค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ
มีตำแหน่งหรือที่ตั้งเป้าไว้ไหมครับสำหรับ
ตั้งเป้าไว้เดี๋ยวนี้มีตำแหน่ง
ครั้งหน้า ครับ
ไอ้นี่ดีๆตั้งเป้าไว้อย่างนี้
กับตำแหน่งดีๆหรือไดมอนด์หรือ
เออ
โอเคนะครับก็ขอบคุณมากครับสุดยอดมากๆเลยครับ
ค่ะ
ครับจบบรรยากาศวันที่1ไปแล้วเนี่ยคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะในการได้มา
ครับ
ในครั้งนี้ค่ะ
มาครั้งแรกเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ครั้งที่3แล้วค่ะ
โอ้นับได้ว่าคือมาทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยเนาะแล้วครั้งต่อไปเนี่ยคิดว่าจะพาใครเข้ามาให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ไหม
ค่ะ มีสามีมาค่ะ ก็จะมาด้วยกันตลอด
เริ่ม อ๋อโอเคนะครับสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็นะครับเมื่อเช้านี้เราพบกันครั้งหนึ่งแล้วเนาะ
ครับครับผม
ครับแล้ววันนี้หลังจากจบบรรยากาศวันที่1มาแล้วเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับอ๋อนะครับวันนี้ก็จะเจอแล้วนะครับบรรยากาศที่สุดยอดมากครับถ้าเราได้จะเจอแบบนี้แล้วอยากจะมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามาแล้วก็ได้สำหรับการที่เราจะทำงานด้วยนะครับกับการที่ทุกๆอย่างนะครับสำหรับDR Training นี้สุดยอดสุดยอดมากๆเลยครับ
ครับสุดยอดจนกระทั่งแบบว่าเราอยากจะชวนนะอยากจะชวนคนที่เรารู้จักเนี่ยมางานด้วยอีกใช่ไหม
อ่า ครับก็มีทีมงานเยอะเหมือนกันครับที่เขาอยากจะมานะแต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสแต่ว่าโอกาสหน้านะครับก็คงจะมาเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ
ครับพร้อมกับตำแหน่งที่มีชื่อว่า
โอ้โห Diamond เนื้อ Diamond แล้วก็ Super Rainbow โอ้โห
โอ้สุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับครับ ครับ
โอเคครับก็เมื่อเช้านี้ครับก็อาจจะได้เจอกันครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับจบบรรยากาศของวันที่1ไปแล้วนะครับคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นดีใจแล้วก็มีพลัง
ครับอันนี้พี่มาครั้งแรกเลยไหมครับงานนี้
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหมรู้สึกตื่นเต้นดีใจอยากจะบอกลูกทีมให้เข้ามาให้เห็นแบบนี้ได้ไหมครับสำหรับครั้งต่อไป บอกนะฮะ กับตำแหน่งที่มีชื่อว่า
31 มีนา 58 พี่จะขึ้นดี
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยครับขอบคุณมากครับ